คัมภีร์เอาชีวิตรอด ฉบับอัปเกรด เชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆทุกคนจะต้องรู้แล้วว่าวันนี้ผมจะนำเสนอหัวข้ออะไร ใช่ครับ tap-strafe เป็นคัมภีร์ที่ผมบอกได้เลยว่า ผมตั้งใจที่จะนำเสนอและภูมิใจมากๆ เล่าแบบนี้ก่อนละกันแบบว่าเท้าความก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหานะ ทุกคนรู้จักไอ้ไนท์ไหมเพื่อนของผม คือมันเป็นคนที่ไม่ค่อยได้สนใจเทคนิคอะไรเว้ย แล้วทีเนี้ยตัวผมก็เลยลองให้มันทำเจ้า tap-strafe ดู อธิบายสั้นๆ ไม่เกิน 5 นาที ไอ้เชี่ยแม่งทำได้เลยเว้ย แล้วรู้อะไรไหม กว่าผมจะทำได้คือ 1-2 วัน แต่มันแป๊บเดียวทำได้ นั่นหมายความว่าคำพูดของผมที่จะพูดต่อจากนี้ จะทำให้ทุกคน get ได้อย่างง่ายดายแบบ 100% โอเค เข้าเรื่องกันดีกว่า ผมบอกแบบนี้ก่อน ไอ้เจ้า tap-strafe เนี่ยมันคืออะไร และมันเอาไว้ทำอะไร ใช้เพื่ออะไร ผมอยากให้ทุกคนฟังนะครับ เพราะจะทำให้เข้าใจถึงแก่นแท้ของมันและ get ตอนใช้งานจริงๆ เจ้า tap-strafe เนี่ยถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อเลี้ยวขณะที่อยู่กลางอากาศ ฟังช้าๆอีกครั้งครับ เลี้ยวขณะที่อยู่กลางอากาศ พอจะ get กันใช่ไหมครับ แล้วทำไมต้อง tap-strafe ล่ะ เลี้ยวกลางอากาศใครๆก็ทำได้ การทำ tap-strafe จะทำให้ความเร็วในการเคลื่อนที่ตอนเลี้ยวกลางอากาศไม่ลด แบบว่าถ้าเราหันแล้วลงมาก็วิ่งต่อได้เลย ความเร็วเนี่ยยังคงเต็มที่อยู่ ลองดูภาพคร่าวๆระหว่างการใช้ tap-strafe เพื่อเลี้ยวกับไม่ใช้เพื่อเลี้ยว ลองดูเลยครับ จะเห็นได้ว่าการเลี้ยวแบบเทคนิค tap-strafe เนี่ยจะทำได้คล่องกว่า และที่สำคัญเท่กว่า <laughs> ไม่หรอก คือมันจำเป็นต้องใช้อ่ะ ทุกคนอย่าเพิ่งถอดใจนะเว้ย ไม่ว่าจะดูตำรามาจากไหน แบบถ้าเกิดทำไม่ได้เลย ผมเชื่อนะว่าจบที่คลิปผมแน่นอน โอเค พอทุกคนเข้าใจแล้วว่า tap-strafe เนี่ยมันมีไว้เพื่ออะไร ต่อไปฟังหลักการและวิธีทำของมันบ้าง mechanic ของเกมนี้คือถ้าเราหันหน้าแบบกระทันหัน จะทำให้ความเร็วลดลง แต่ถ้าเราใช้การสแปมปุ่ม W หรือปุ่ม forward ความเร็วของเราเนี่ยจะไม่ลดและทำให้เลี้ยวได้ง่ายขึ้นไปอีก ซึ่งวิธีสแปมที่ง่ายที่สุดเลยก็คือการใช้ scroll mouse ครับ ไปที่ setting mouse and keyboard เห็นตรง forward ไหมครับ คือแล้วแต่เพื่อนๆเลยเว้ยว่าจะตั้งเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลง ของผมเนี่ยตั้งเป็นเลื่อนลง เพราะว่าเลื่อนขึ้นของผมเนี่ยมีปุ่มกระโดดอยู่แล้ว โอเคไหม อันนี้ตามใจเลยว่าอยากจะขึ้นหรือลง เอาที่สะดวก เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วฟังช้าๆนะครับ มันคือ simple ถ้าเราจะหันหน้าไปทางขวา การทำแบบไหนบ้างที่สื่อถึงการไปทางด้านขวาคำตอบคือปุ่ม D ที่เอาไว้เลี้ยวขวา และการเลื่อนเมาส์ไปทางด้านขวา โอเคไหมครับ ดังนั้นการทำ tap-strafe ก็คือหลังจากที่ลอยกลางอากาศจะต้องใช้งาน 3 อย่างพร้อมกัน ปุ่ม D การลากเมาส์และ scroll เมาส์ที่ตั้ง forward เอาไว้ งงไหม เอาแบบพื้นฐานเลยนะ วิ่งสไลด์กระโดดหรือ slide jump นั่นแหละ มันจะทำให้เราลอยกลางอากาศถูกต้องไหม นั่นแหละ หลังจากนั้นก็ต่อ combo 3 อย่างที่เราเรียนกันเลย D ลากเมาส์ไปทางขวา scroll เมาส์ลง ไอ้ scroll เมาส์ลงเนี่ยไถจนสุดเลยนะเว้ย เฮ้ย ผมบอกตรงนี้ก่อนเลยนะ ถ้ายังทำไม่ได้ อย่าเพิ่งถอดใจเว้ย ผมใช้เวลา 1-2 วันเพื่อเรียนรู้ ดังนั้นอย่าเพิ่งยอมแพ้ เอาคอนเซปต์ฝังลงไปในหัว ว่าใช้ปุ่มทิศทางที่ต้องการจะไปทั้งหมด 2 อย่าง และทำการ spam scroll เมาส์ที่ตั้ง forward เอาไว้ 3 อย่างนี้จะทำให้เราผ่านและใช้งาน tap strafe ได้อย่างแน่นอน และผมย้ำตรงนี้อีกรอบนึงนะ คือระหว่างที่เราทำ3อย่างนี้เนี่ย tap strafe นะ คือไม่ต้องกด W นะเว้ย การเคลื่อนที่ W เนี่ยจะทำให้เราเลี้ยวไม่คล่อง เราใช้ scroll เมาส์แทนไปแล้ว ดังนั้นปล่อยปุ่ม W ออก โอเคปะสลับกันบ้างดีกว่า ถ้าต้องการจะไปทางซ้าย ไหนทุกคนตะโกนออกมาเลยเว้ยว่าต้องใช้อะไรบ้าง 3 อย่าง 1. ปุ่ม A พอไปทางซ้ายถูกต้องปะ 2. ลากเมาส์ไปทางด้านซ้าย 3. scroll เมาส์ลง เฮ้ย เห็นปะมันง่ายกว่าที่คิดเยอะ ใครไม่ถนัดขวารู้สึกซ้ายง่ายกว่า ก็ลองดูลองฝึกทางซ้ายก่อน อย่างที่ผมย้ำ3อย่างต้องฝังเข้าไปในหัวสมอง ไหนทุกคนพูดดังๆในใจเว้ย ถ้าจะไปทางซ้ายคืออะไร ปุ่ม A ลากเมาส์ไปทางซ้าย และ scroll เมาส์ลง ถ้าจะไปทางขวาใช้ปุ่ม D ลากเมาส์ไปทางขวา และ scroll เมาส์ลง โอเคปะซึ่งถ้าเกิดใครที่กำลังทำอยู่แล้วทำไม่ได้ หยุดพักก่อน เก็บความกระหายเอาไว้ เพราะหลังจากนี้ผมจะบอกว่าทำไมมันถึงต้องใช้ tap strafe เรียกว่ายังไงดี เป็นการประยุกต์การใช้งานดีๆนี่เอง ผมจะบอกคอนเซปต์วิธีทำก่อน และหลังจากนั้นผมจะให้ดูตัวอย่างว่ามันเอาไปใช้ได้จริงๆนะ ไม่ได้มีไว้แค่เท่ๆ 1. โยกหลอกให้ชอกช้ำ อันนี้เป็นในจังหวะที่ต้องการจะหนีแล้วเราอยู่บน high ground แกล้งทำจะ drop แต่จริงๆแล้วคือเราหลอกไม่ยอม drop สังเกตครับ ผมจะแกล้ง drop ลงไปข้างล่าง ผม slide jump จากนั้นก็ทำ tap strafe ม้วนหน้ากลับมาอยู่ที่เดิม พร้อมกับวิ่งหนีต่อได้ทันที อันนี้คือ basic เลยนะเว้ย เฮ้ยไอเจมส์แล้วไงมึงสอนแค่หันครึ่งเดียว เฮ้ยเฮ้ยเกลอมันง่ายมากเว้ย ก็แค่ลากเมาส์ให้มันมากขึ้นสิ โอเคไหมอย่างสมมุติถ้าเราหันแค่ครึ่งเดียว ใช้พื้นที่ 10 เซนติเมตรเราก็แค่ลากเมาส์เป็น 20 เซนติเมตร คอนเซปต์มันแค่นี้เว้ยพวกทำกันได้อยู่แล้ว ถูกต้องไหม จบบทแรก 2. Wall jump อันนี้พื้นฐานเนี่ยมาจากแบบแรกเลยเว้ย คือบางทีเรา slide jump ไปแล้ว แต่ตัวที่เราจะ wall jump เนี่ยมันอยู่ไกล ถูกต้องไหม ก็แค่ใช้ tap strafe เนี่ยช่วยในการเลี้ยว เพื่อที่จะไปแตะหน้าสัมผัส และก็ชิ่งกระโดดออกมา อันนี้จะดูยากนิดนึง แต่ถ้าเข้าใจคอนเซปต์ที่ผมบอกไปข้างต้นเนี่ย ยังไงก็ง่าย ทวนกันใหม่อีกครั้ง slide jump แล้วทำการ tap strafe ไปหาสิ่งที่เราจะเด้งออก อย่างของผมคือตัว rack weapon พอแตะที่ตัว rack ปุ๊บ ก็กดกระโดดออกมาทันที มันคือ wall jump บวกกับ tap strafe แต่ถ้าเกิดใครทำ wall jump ไม่เป็น ทางด้านขวาบนเว้ยผมได้ทำคลิป movement ทุกอย่างเอาไว้แล้ว รวมถึง wall jump ด้วย ผมทำสอนไว้หมดแล้ว ไปกดดูได้ จบบทที่ 2 3. ใช้งานร่วมกับ jump pad หลายๆคนเคยเห็นการเลี้ยวแบบหักมุมกับ jump pad หรือแม้แต่ว่าม้วนหลังกลับมา ทุกๆอย่างที่เห็นไขข้อข้องใจวันนี้ได้เลย เพราะมันคือ tap strafe วิธีการทำในจังหวะแรก เราแค่ลอยไปตามธรรมชาติเว้ย แล้วพอกระโดดปุ๊บ ท่องพื้นฐานไว้ครับ จะเลี้ยวขวา 3 อย่างในหัวต้องมา ปุ่ม D ลากเมาส์ไปทางขวา และ scroll เมาส์ลง ไถให้สุดเลย และถ้าต้องการจะม้วนไปด้านหลังก็ทำยังไงนะครับ ลากเมาส์เพิ่มเป็น 2 เท่าเว้ย แค่นั้นเอง นี่คือ 3 เทคนิคที่สามารถเอาไปใช้งานจริงได้ ย้ำกันอีกรอบสำหรับใครที่ยังทำไม่ได้ และอาจจะตกหล่นไปในบางคำพูดของผม ต้องการไปทางไหน กดปุ่มทิศทางไปทางนั้น ไม่ว่าจะ A หรือ D กดค้างเอาไว้ได้เลย พร้อมกับลากเมาส์ไปทิศทางที่ต้องการ และ scroll เมาส์ลงหรือขึ้น อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆตั้งเอาไว้ และที่สำคัญ พอเราใช้ 3 อย่างนี้แล้ว ไม่จำเป็นต้องกดปุ่ม W หลายคนทำไม่ได้ เพราะลืมเอาปุ่ม W ออกก็คือแบบคาปุ่ม W เอาไว้ด้วยความเคยชิน ปล่อยปุ่ม W ออกเว้ยเราเคลื่อนที่โดยการสแปมปุ่ม W และ scroll เมาส์ที่เราตั้งเอาไว้มันคือปุ่ม W แล้ว ดังนั้นปล่อยปุ่ม W ที่เรากดค้างเอาไว้อยู่ อันนี้คือผมพูดเผื่อไว้เลยนะ เพราะว่าบางคนทำไม่ได้ เพราะว่าปุ่ม W เนี่ยแหละ โอเค ไม่น่างงเนอะผมย้ำแบบนี้เพราะว่าคอนเซปต์แม่งมีแค่นี้จริงๆเว้ย โอเค หลังจากนี้ผมจะให้ดูว่าตอนเขาเอาไปประยุกต์ใช้ เขาใช้กันยังไง ใช้กันที่ไหน และมันจะเท่แค่ไหน เชิญรับชมได้เลยครับ อ่ะ ใช่ทุกคนผมลืมบอกไป คลิปนี้เป็นคลิปของพี่ Mokeysniper พี่แกเนี่ยได้รวบรวมมาจาก Reddit ซึ่งผมมองว่ามันจะช่วยให้เพื่อนๆเห็นประโยชน์ของมันจริงๆ และอยากที่จะเรียนรู้มันจริงๆ ดูต่อได้เลยครับ ผมเนี่ยไม่ขัดแล้ว ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของคลิปนี้แล้วครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบ บอกให้ผมรู้ด้วย จะบอกผ่านการกดไลค์ กด sub ก็ได้ ไม่ว่ากัน หรือจะคอมเมนต์ก็ได้นะ คือได้หมดเลยเว้ย ซึ่งคัมภีร์หน้าตอนที่ 3 อยากให้เป็นเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์มาไว้ได้เลยนะครับ ผมจะหยิบเรื่องมาจากที่คอมเมนต์นี่แหละ สัญญาครับ ถ้าผลตอบรับดี ผมก็จะทำออกมาทีๆ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ